ซุปตาสาวเจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก ป่วยมะเร็งแถมจับได้มามีซุกกิ๊กนักแสดงหญิงชานโดตี้ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับการหย่าร้างของเธอเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ประกาศยุติการแต่งงานของเธอกับเคิร์ตไอสวาเรียนโกในเดือนเมษายน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาชานโดตี้ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการวิทยุเบเฟอร์ลี่ฮิลล์ 90210 โดยเธอได้เปิดเผยว่าเธอค้นพบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหาของสามีที่ห่างเหินของเธอในขณะที่เทอกอามลออะงอจะเข้าผ่าตัดเพื่อเอาเนื้องอกในสมองออกเธอต่อสู้กับมะเร็งเต้านมมานานหลายปีและแต่งงานกับสามีคนนี้มานาน 14 ปีแต่ความสัมพันธ์ก็ได้จบลงโดยเธอได้เผยว่าฉันเข้ารับการผ่าตัดในตอนเช้าและเข้าไปหลังจากพบว่าชีวิตคู่ของฉันจบลงแล้วและสามีของฉันก็มีความสัมพันธ์ชู้สาวมาเป็นเวลา2 ปีแล้ว